ครับสวัสดีครับพบผมช่องแสบเนินพระ33ครับ วันนี้เจอช่างใหญ่ใจดีครับ ครับ มาแก้ประตูให้นะครับผมครับผมลองไปดูกันครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนยังไงครับ เขียวสารคามครับ แกดำ แกดำครับ แกดำ ครับให้มองไกลๆครับเพราะว่าเจ้าตัวไม่ค่อยอยากออกสื่อครับ เห็นว่าผมขัดตาขัดใจครับอยากเจอตัวมานานแล้วครับ นี่ครับ วันนี้ก็อีติเมะวันนี้อุดหนุนน้ำส้มไปแล้วครับ5 ขวดครับ ทุกที่ครับ เขาไม่ได้ปิดแต่เราอ่ะ
ถ่ายผมถ่ายเฉพาะรถ
ใช่ครับเฉพาะรถดิไม่เห็นนักเขียวหรอก
แก่ขนาดนี้ก็ยังทำอยู่เลย
เออ
เดี๋ยวอูเก่าเขาดูแล้วก็หาว่าแก่งานทำไมไม่ทำ
เอาอย่าไปว่าแก้งานเขาไม่ดี
นี่ครับ มือแบบกึบกับกึบกับเลยครับ นั่นโอ้โห ดีกว่าเดินครับ เอา
ลมเข้าเปล่าเวลาวิ่ง
ของเดิมไม่เข้าแต่ตอนนี้จะขาวป่ะ
เนี้ยตอนเนี้ย วิ่งมานี่ฟังว่ามีเสียงลม
เปิดกระจก
เข้าไหม
เปิดกระจกลมเข้าอยู่
น่าถามไหมเนี่ย
นี่ครับ ลูกพี่แก
เอารถสตาร์ท
มีหมอง
ครับ ก็ยังไงคลิปนี้เดี๋ยวจบเพียงนี้ก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องแสบเนินพระ33ครับ
ต่อก็ไม่เอาต่อ